อาจารย์คะ Liveworksheets ถ้าอาจารย์จะให้เด็กส่งงาน อาจารย์เข้าไปดูตรงนี้ก่อนนะ ตรงของ Account ตัวเอง เข้าไปตรง My Account ตรงประวัติของอาจารย์นะคะ ตรงนี้ Key Code จำตรงนี้ไว้เลย อันนี้คือ Key Code ที่เด็กจะส่งงานเรา ถ้าอาจารย์จะให้ส่งเข้ามารวบรวมอยู่ในนี้นะ อาจารย์ต้องเอา Key Code เนี้ยแจกให้เด็กไปนะคะ อย่างไหนหนูจะก๊อป Key Code นี้ก่อน จากนั้นเราเปิดที่ worksheet ของเรา สมมุติว่า นี้ละกัน อาจารย์ส่งงานให้เด็กโดยการก๊อปรหัสตรงนี้นะคะ ส่งงานให้เด็กโดยกดก๊อปรหัสตรงนี้ ส่งให้เด็กในช่องแชทหรือช่องมีตที่อาจารย์สอน แต่ถ้าเกิดว่าจะให้เด็กมาเรียนในนี้เลย อาจารย์ต้องให้เด็กเข้า www Liveworksheet เข้ามาอย่างนี้ แล้วก็กดหา ID ข้างบนนี้นะคะ ตรงใต้ชื่อเรื่องของเราเนี่ย อันนี้คือกดหา ID เพื่อมาทำใบงานในนี้ แต่เพื่อการอำนวยความสะดวกคือก๊อปลิงก์ส่งให้เขาเลยง่ายกว่าก็คือก๊อปตรงนี้ส่งให้เขานะคะ พอเขาเปิดมาเขาก็จะทำตรงนี้ ใส่เลยใส่ชื่อ ใส่ป้ายเลขที่เท่าไหร่ว่าไปจากนั้นเขาก็เริ่มทำ มั่วนะจำไม่ได้ <laughs> ใส่ป้าย สมมติว่าเสร็จแล้วเด็กก็จะต้องกด finish ตรงนี้ พอกด finish เสร็จปุ๊บเขาจะมีโฟลเดอร์ขึ้นมา2โฟลเดอร์ เด็กสามารถกดโฟลเดอร์ซ้ายได้เพื่อดูคะแนนนะคะอาจจะกดให้ดู ถ้ากดโฟลเดอร์ซ้าย คะแนนเขาก็จะขึ้นอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าไม่กดซ้าย เอาใหม่นะ ย้อนก่อน กรณีอันนั้นกรณี เมื่อกี้ถ้ากดซ้ายคะแนนขึ้นยงจะใช้วิธีนั่นแหละกดโฟลเดอร์ซ้ายคะแนนขึ้น แล้วแคปหน้าจอแล้วส่งในแชทห้อง เอ้ย ในแชทส่วนตัวเรา นะอันนี้จะลองแบบถ้าอาจารย์ต้องการให้เขากลับมาที่นี่นะคะ ลากมั่วไปรอบนี้ได้ศูนย์แน่เลย <laughs> อ่ะกรอกให้ครบก่อน ไม่ครบก็ได้นะ ถ้าเด็กลืมใส่ชื่อมันก็จะมาแบบไม่ใส่ชื่อ ย้ำให้เขาใส่ชื่อด้วย นะคะ แล้วก็กด finish เหมือนกัน อันนี้กรณีที่ เขาจะส่งเรานะคะ จะส่งเราก็กดที่โฟลเดอร์ขวา จากนั้นก็กรอกไปเลย ชื่อเขา ที่เขานั่นมา ห้องไหน ว่าไป วิชาอะไรแบบฝึกหัดที่เท่าไหร่ เมื่อกี้ของยงเท่าไหร่มันนะ 5 จุดอะไรก็ไม่รู้ <laughs> นะคะให้เขาดูดีๆก่อนแล้วจากนั้นก็ใส่รหัสที่อาจารย์แจ้งเขาอันเนี้ย นะคะอันนี้เป็นรหัสของยงถ้าส่งอันนี้มาก็จะถึงยงของอาจารย์ก็ต้องเอารหัสที่หน้าพาไปก๊อปเมื่อกี้เนี่ยนะคะส่งให้เด็กแล้วให้เด็กกรอกตรงนี้แล้วก็กดส่ง พอกดส่งเสร็จข้อความเขาก็จะบอกว่าได้ส่งไปแล้วขอให้โชคดีนะโอเค เนี่ยแล้วพออาจารย์จะกลับมาตรวจเข้ามาตรงนี้เลยเดี๋ยวนะเครื่องมันอาจจะเดินทางสักนิด นี่ไงมีสัญญาณกระดิ่งเตือนละ เตือนว่ามีข้อความเข้าหาเรานะนี่ไงกดเลย ปึ๊บนี่ไงงานเด็กที่ส่งก็จะมาอยู่ในนี้อันนี้กรณีที่อาจารย์จะเก็บจากคะแนนของเด็กจริงๆแต่ของยงนั่นคือว่ามันมีคะแนนต่างหากส่วนคะแนนพวกนี้ไม่ได้สนใจเพื่อให้เด็กไว้ดูเฉยๆว่าเขาผ่านเกณฑ์ระดับไหนเขามีสิทธิ์จะทำกี่ครั้งก็ได้จนกว่าเขาจะพอใจในคะแนนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้ให้ส่งทางนี้ยงใช้วิธีแรกคือโฟลเดอร์ซ้ายแคปหน้าจอแล้วก็ส่งนะส่วนอาจารย์ถ้าเกิดจะให้มาเป็นหลักฐานอยู่ในอันนี้อาจารย์ก็ทำแบบที่บอก นะคะแบบที่บอกก็คือประการแรก เข้าที่ชื่อของเราตรงนี้นะคะทวนให้แล้วก็ไปที่ My Account เราไปดูตรง keyword เนี่ยตรง keyword เนี่ยก๊อปให้เด็กไปแล้วบอกว่าเอารหัสตรงนี้กรอกนะตอนส่งแล้วบอกขั้นตอนเขาตอนส่งอย่างเมื่อกี้ด้วยนะคะ โอเคเนาะ ตามนี้เลย ไม่ยากค่ะ ทำบ่อยๆเดี๋ยวชิน ปิดก่อน